Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ ตัวนี้ครับ เป็น Core Grafx 1รหัส PI-TG3 เป็นโลโก้สีฟ้าฮะจะออกมาก่อนโลโก้สีส้มคือเป็นตัวขาวแล้วก็เป็นตัวนี้แล้วก็เป็นโลโก้สีส้ม ตัวนี้จะออกมาปี 1989 ครับผม ก็ใช้ไฟอะแดปเตอร์แบบเดิม มีสายสัญญาณ มีจอของเขา ก็ ตัวเครื่องนี่ฮะจะเป็น โลโก้สีน้ำเงินแต่ตัวนี้จะไม่มีไอช่องปิดข้างหลังมันหายไป ครับผม รู้สึกจะมี คู่มืออยู่ข้างใน คู่มืออยู่ข้างใน ด้านล่างกล่อง ตัวนี้ได้มาจากญี่ปุ่น ครับผมก็ตัวที่เป็นไซส์แบบนี้จะมี3ตัวสีขาว สีดำโลโก้น้ำเงินแล้วก็สีดำโลโก้ส้มครับผม สวัสดีครับ Jookkui ตะลุยเกมครับผมวันนี้ฮะเราจะมาเปิดพัสดุครับเป็น PC Engine ฮะ ซึ่ง คลิปก่อนหน้านะครับเราจะมี PC Engine เนี่ยฮะสีขาวซึ่งจะออกมาปี 1987 ครับผม แล้วก็ต่อมา จะออกเป็นตัวสีนี้ครับเป็นโลโก้สีฟ้าคอการ์ด ออกปี 1989 ครับผม และต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ฮะ สีส้มออกปี 1991 ซึ่งรายละเอียดอะไรอย่างนี้ผมจะยังไม่พูดเพราะว่าผมยังไม่ได้ศึกษามา <laughs> วันนี้มาแกะให้ดูก่อน ครับผมก็ ขอบคุณคุณโจโจ้ฮะนี่ฮะแพ็คมาอย่างดี คุณเกียรติชัยโจโจ้นะครับ นี่ครับ บับเบิ้ลห่อมาเพียบ แถมเกมให้ผมลองเครื่องด้วย ขอบคุณมาก แปะไว้อย่างดีแกะยากมากเป็นเกมเบสบอลนะฮะไว้ลองเครื่อง นี่เป็นของแถม ฮะสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยเห็นนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็น เกม PC Engine จะเป็นตลับ เหมือนกล่องซีดีนะครับแต่ว่าติ๊กเกอร์จะติดอยู่ข้างนอก ฮะ ก็มีโลโก้ติ๊กเกอร์ข้างหลังเป็นที่สังเกต ฮะ อ้าว แผ่นอยู่ไหน <laughs> คู่มือ ครับผมตัวแผ่นอาจจะค้างอยู่ในเครื่องมั้งเดี๋ยว อาจจะลอง ให้ผมแล้วลืมไว้ในตัวเครื่องหรือเปล่าต่อมา อันนี้ฮะอันนี้เป็น มาด้วยกันในชุดครับผม Multi Tap ครับผม รอบก่อนจะเป็น อะไรนะฮะรอบก่อนจะเป็น AV Booster อันนี้จะเป็น Multi Tap Multi Tap ก็คือเหมือนกับพวกทั่วไปอะครับคือเพิ่มจอย เล่น2คน4คนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าของ PC Engine เนี่ยจะเป็นเครื่องที่แบบว่า มีเสียบได้จอยเดียว กล่องถือว่าสภาพ ดีเลยครับแต่มีขาดนิดหน่อย ถือว่ารับได้ครับผม มีกล่องด้วยก็แจ่มนะฮะ เล่นได้ถึง5คนเลยทีเดียว ฮะ เล่น Bomberman 5คนอะไรอย่างนี้ได้ ไม่แน่ใจว่าเล่นสูงสุดได้กี่คนแต่ว่าอันนี้มีพอร์ตถึง5พอร์ตนะครับ งานกล่องสวยมาก นี่ก็คือให้ไปต่อกับ ตัวเครื่องฮะแล้วก็มาพอร์ตต่อ5พอร์ต อันนี้ไม่เกี่ยวฮะอันนี้เป็นสายสัญญาณของ Mega Drive ออก SCART เป็น RGB SCART คุณโจโจ้เขาให้ผมยืมมาขอบพระคุณมาก ไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปเล่นเกม Mega Drive ฮะเกมน่าจะเป็นเกม Whip Rush ซึ่งผมชอบมากนี่ฮะต่อ Mega Drive แล้วก็ออกSCART RGB นี่เป็นเสียงครับผมเสียง ตัวเอกของเรา ราคาก็แพงกว่า ที่เคยทราบมาเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่า อย่างที่ว่าฮะราคาก็ ขึ้นตามกาลเวลา ใครนักสะสมนะฮะแนะนำก็ เจออะไรเก็บไหวก็เก็บก่อน แต่ถ้างบยังไม่มีก็ยังไม่ต้องกัดฟันครับผม เดี๋ยวถึง โอกาสเราก็จะได้เอง ครับโฟมก็จะเหลืองเหลืองนิดหน่อย ไม่ใช่ปัญหา นะ กล่องก็ไม่คมเท่าไหร่แต่พอรับได้นะฮะ Core Grafx 2 รหัส PITG7 ครับผม ก็จะมีคู่มือ เขาก็จะห่อมานี่ครับ ก็จะตรง กับกล่อง 26256A นี่ครับ แผ่นอยู่ที่ตัวเครื่อง นะครับ 256A รหัสตรงกันหมด นี่ครับตัวการ์ด HuCard นะครับผมเป็น เครื่องเกมของ PC Engine ถ้าเป็นแบบการ์ดจะใช้การ์ดแบบนี้ฮะซึ่งจะเซฟไม่ได้ถ้าเราจะเซฟต้องมีตัวเซฟ มีฝาปิดหลังด้วย ซึ่งเวลาเล่นเราก็ใส่อย่างนี้ครับ แล้ว นี่ครับต้องใส่ให้เห็นรูตัวนี้ แล้วเวลาเปิดก็จะมาล็อกแผ่นนี้พอดีอันนี้เสียบ controller ฮะ สภาพถือว่าดีมากครับผมดีมาก นี่เป็นรูไว้เสียบสัญญาณออกครับ นี่เสียบไฟ นี่เป็น controller ฮะสีเดียวกับเครื่อง สีส้ม สายสัญญาณนะฮะ สายสัญญาณของเขา ก็นี่เป็น อะแดปเตอร์ไฟ อะแดปเตอร์ไฟใช้ไฟ100ครับ ต้องมีหม้อแปลง ครับ เท่านี้ ครับ PC Engine Core Grafx 2 จุ๊กกุ่ยตะลุยเกมสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jukkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jukkuihobbyworld